คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศของทุ่งดอกบัวตองที่อำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ตอนนี้เขาบอกว่ากำลังเบ่งบานสะพรั่งพร้อมรับนักท่องเที่ยวนะครับ สุดสัปดาห์เขาบอกว่าเสาร์อาทิตย์นักท่องเที่ยวต่อวัน ห้าหมื่น คนเลยครับ เหลืองอารามสวยงามนะครับ ไกลสุดลูกหูลูกตาครับ นักท่องเที่ยวยังคงเดินทางไปเที่ยวชมความสวยงามของทุ่งดอกบัวตองในอำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่ตอนนี้กำลังบานสะพรั่งท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็น หลังจากที่รัฐบาลผ่อนคลายมาตรการครับ ก็ทำให้ยอดนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น ส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวภายในประเทศ ช่วงสุดสัปดาห์เสาร์อาทิตย์นักท่องเที่ยวประมาณวันละ ห้าหมื่น คน สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจและก็สร้างรายได้ให้กับชุมชนและผู้ประกอบการในพื้นที่ ผู้ประกอบการสินค้าโอท็อปนะครับ ซึ่งดำเนินการโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่จุดชมวิวทุ่งดอกบัวตอง เขาบอกว่าตั้งแต่เปิดเทศกาลชมทุ่งดอกบัวตองเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา จนถึงตอนนี้มียอดขายรวมกันแล้วไม่ต่ำกว่า หนึ่ง ล้านบาท
ครับ
นี่ยังไม่รวมการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวที่มาซื้อสินค้าแล้วก็ใช้บริการของผู้ผู้ประกอบการชุมชนต่างๆ ที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ
ไงบ้างขายของที่นี่
ปีนี้ค่ะนักท่องเที่ยวเยอะค่ะขายของดีมากค่ะ
เออ เหรอ
ค่ะ
รายได้ดีวันหนึ่งตกประมาณเท่าไหร่
อ่าสูงสุดประมาณสองหมื่นกว่าค่ะ
อืมต่อวันใช่ไหม
ค่ะต่อวันค่ะ
อืมโอเค แล้วปีหน้ายังจะขึ้นมาอีกไหม
มาค่ะ
เออมาทุกปี
มาทุกปีค่ะ
ขายทุกปี อืมปีที่ปีที่ผ่านมานี่ได้เยอะไหม
เยอะเยอะค่ะแต่ปีนี้เยอะกว่า
ปีนี้เยอะกว่านะ
ค่ะปีนี้เยอะกว่า
โอเค
ลองมาฟังนักท่องเที่ยวกันบ้างนะครับว่าเขาคิดเห็นยังไง นักท่องเที่ยวบอกว่ามาแล้วหลายครั้งรู้สึกประทับใจ เพราะชอบอากาศแล้วก็ความสวยงามของดอกบัวตอง จึงอยากเชิญชวนให้ประชาชนออกไปท่องเที่ยวนะครับ เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่ก็ต้องป้องกันแล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการสาธารณสุขในการควบคุมโควิด สิบเก้า ด้วยครับ
อ่าบอกบอกว่าตอนนี้นี่กี่ครั้ง
มา ครั้งที่สองค่ะ
เออ
มาเดือนที่แล้วยังไม่บาน รอบนี้บานแล้วเลยมาดูค่ะ
อืม อ๋อ
สวยมาก
รู้สึกยังไงบ้างฮะ
รู้สึก สวยอะค่ะ อยากให้อยากให้มาเยอะๆอะอยากให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะๆค่ะ
เออ สวยไหมฮะประทับใจไหมครับปีนี้
ประทับใจค่ะ สวยมากเลย
อืม โอเคครับ
ค่ะ
สำหรับทุ่งบัวตองบนดอยแม่อูคออำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอน ปีนี้ได้รับความร่วมมือประสานกันระหว่างภาครัฐและเอกชนนะครับ เข้ามาช่วยบริหารจัดการแล้วก็ดูแลโดยเฉพาะวนอุทยาน เขาก็บอกว่าดอกบัวตองเนี่ยจะบานไปจนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ครับ
ประชาชนและนักท่องเที่ยวยังสามารถไปเที่ยวได้ แต่ต้องป้องกันโควิด สิบเก้า กันด้วย
อืม
สวมใส่หน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆคุณธิดารัตน์คุณวีริศครับ มันจะมีบทเพลงเพลงหนึ่งนะ
ครับ
ค่ะ
ที่บอกว่าดอกบัวตองบานอยู่บนยอดดอย
อืม
อืม
สงสัยไหมครับว่าแล้วดอกเอื้องสามปอยคืออะไร
คืออะไรคะ
อ่า
ดอกบัวตองเนี่ยจะบานในช่วงต้นหน้าหนาวในทางภาคเหนือ
ครับ อืม
ส่วนเอื้องสามปอยเป็นกล้วยไม้ชนิดหนึ่ง
อืม
จะบานช่วงหน้าร้อน
อืม
อืม
ถ้าเอื้องสามปอยบานปุ๊บจะเป็นสัญลักษณ์ว่าใกล้จะถึงเทศกาลสงกรานต์แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าสีเหลืองๆบัวตองแบบนี้หมายความว่าหน้าหนาวกำลังเพิ่งจะมาถึงครับ
อ๋อ ครับโอ้ฟังแบบนี้ก็อยากที่จะฟังคุณเชอสารเนี่ยร้องสักเพลงนั้นนะ
อ๋อค่ะ
น่าจะต้องพักไว้ก่อนนะ เดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์
<laughs> ครับ
ครับ
ค่ะ